เราก็นับไปเลย10เข้า1กับ10กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1กับ10โอ้โห อันนี้กี่ชุด
สามชุด
3ชุด อันนี้เข้าอะไร1 2 3 4 5 6 7 8เข้า8แล้วก็นับ1
เนาะ แปด
2 3 4 5 6 7 8
มันก็จะลงล็อกของมันพอดี
ลงล็อกพอดี
มันก็จะมีสามมีสองโพ
เห็นปะ มี3มี2คนที่2มีเท่าไหร่2ชุด
สองชุด
เรียกเป็นชุด
สองอ๋อเขาเรียกเป็นชุดใช่ไหม
โพที่3
มีสามชุด
ชุดโพที่4ไป
สองชุด
2ชุด
เพราะฉะนั้น อีตอนเราพันเรา อีตอนเราพัน
ถ้าเราเรียกเป็นโพก็จะเรียกเป็นขั้วแม่เหล็ก แต่มันไม่ใช่ไงมันก็คือขั้วแม่เหล็กเดียวกัน
อ๋อ
ขั้วแม่เหล็กวิ่งขั้วเดียวกัน เราต้องเรียกเป็นชุด
ทีนี้ตอนที่เราพันอ่ะ เราก็ต้องพันขดไอ้ร้านก่อนใช่ไหม
กดดันไงแต่เวลาเรานับ
ใช่ไหม
เราจะนับกดสตาร์ทได้ก่อนไง เดี๋ยวเราเก็บภาพนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเรียง
อืม
กดสตาร์ทไอ้กด run ขึ้นหนึ่งขึ้นก่อน
กด run ก็เหมือนกับมอเตอร์ไอ้พัดลมแล้วก็กด run ขึ้นก่อนสี่วง
กด run ต้องใส่ก่อนไง
แล้วทีนี้
เนี่ย
กด run ใส่ก่อนแล้วทีนี้อีกอันนึงก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นขดสตาร์ท
กดสตาร์ท
ขดสตาร์ทมันจะมีสองวง
สตาร์ทนี่ไง
ขดสตาร์ทมันจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้
3วาง3ก็วาง2
ทีนี้ตอนวางก็จะมาวางตามนี้
เราเวลาเราพันอะ
อ๋อ
1,300 1,300ชุด พอโพที่2ก็1,200ชุด โพที่3ก็3ชุดโพที่4ก็2ชุด ส่วนขด run เนี่ย เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาพันยังไงขด run เดี๋ยว ขด run เนี่ยเขาจะวางมาเท่ากันหมด ทีนี้ว่าเราจะดูว่ามีกี่ชุด แล้วเขาลงร่องอะไร เพราะว่าแต่ละมอเตอร์เนี่ยเขาจะทำมาไม่เหมือนกันไงเราจะถ้าเราเอาแบบโรงงานเนี่ยเราก็ต้อง
เกาะให้
เลียนแบบเขา เลียนแบบ
หนูเอาไฟไว้ในรถไม่ได้เอาไฟมา
เขาก็จะนับ
<laughs> มอง
โอ้มันวางนี่มันเล็กมากเลยอ่ะ
เราจะพันได้ใช่ไหม
มันได้อยู่แล้ว ได้
ทีนี้ขดลวดเนี่ยเราต้องซื้อก่อนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ทีนี้เราก็นับ กดดัน1 2โอ้โห มองไม่เห็นแล้ว
อืมใช่
หนึ่งอยู่นี่นะ ก็นี่นะหนึ่ง ดูต้นมันก่อนนะ ดูต้นมันก่อน อะไรกันนะ เนี่ยมอเตอร์ สามเฟสก็เหมือนกันเขาก็นับใช้นับอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าเราเอาส่วนใหญ่เขาแค่รอบโรงงานเขาไม่ต้องมาคำนวณหรอกครับเพราะว่ารอบโรงงานมันหมุนได้ พอเราพันไปมันก็ต้องหมุนได้ ใช่ไหม
อืม ใช่เราก๊อป เราก๊อป
เรา
เราทำแบบตัวอย่าง
ครับ อย่างเงี้ย พี่น้อยแค่ก็จดไปครั้งเดียวอ่ะพี่น้อยมาเจอตัวเอ้ย1/3
ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย
ก็ใช้ตัวนี้เลยเพราะมีตัวมาตรฐานเนี่ยครับ
อืม
อันนี้ก็คือมีปัญหาของมันด้วยว่ามีอะไรไปทำให้มันหายนะ อันนี้เราก็นับ1
นี่
2 3 4 5 6 7 8 9 9ก็เข้าอะไร1กับ9 1กับ9เราก็ต้องเข้านี่1 2 3 4 5 6 9
นี่ตอนวางขดลวด
วางกันด้วย1กับ9 1กับ9เขาวางกี่ชุด1กับ9เขาวางกี่ชุด1 2 3 3ชุด3ชุดก็อะไร3ชุด
หนึ่ง
ทีนี้ง่ายเลยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 3ชุด3ชุด นะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 3ชุด